ใส่ไปเลยใส่เหมือนที่เลยเดี๋ยวค่อยไปปรับเซตเอาเซตปรับเซตเป็นป้า ใส่
โอ้มันก็มีหมุนอยู่บ่ สิบ่เยอะอยู่บ่ หมุนมันเขาบ่ถึง
หนาแบกนิดหน่อยของ
อันนี้มันหนุนไอ้ตรงนี้
มา ได้แล้ว บรรยายใต้ภาพเหรอ
มันใหญ่อะไรเปล่า
บรรยายใต้ภาพเลย PC 21
เอาละครับ PC 21 พบกับสนามใหม่ วันนี้มาลองสนามใหม่ครับ
เสียงรอบเหมือนลูกปืนแตกเนาะ
รถจะแรงจ้างจะระเบิด ยังบ่ของยังบ่ของ ไปไกลๆพูดอีก เออที่ไหนยังไงวะ จักบาทวะ ฮะจักบาทวะ ไหนยังไงวะ
8,000 ตัวมั้ง เฉพาะลำอะนะ
เออไหนยังไงวะ เฮ้ยมันตัวใหญ่ก็จริงแต่มันเหมือนบ่เร็วแต่มันเร็วอ่ะ อ้าวขากลับแล้วเนี่ย
เอาลืมปิดแฟบ โอ้ยเปิดแฟบมาเมื่อกี้เนี่ย
สีแดงอร่ามฟ้าเลยนะครับ
เอาพี่แฟตตั้งแต่ เอามีล้มเนี่ย
เทียบลายครับ ปึ๊บ
เทียบหลายมงสายไฟ
รอดสายไฟเลย
เฮ้ยโอ้โหเกือบไป เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเฮ้ยมันคลองโตดีว่ะ ที่เป็นแห้งดีแต่วะ
ป๊าด
ขับไหลไหลเลยไหลเลยไหลนกพิราบไหม
ไล่นกไล่นกไล่นก
เฮ้ยไปแล้ว
ภาพชัดป่ะ ชัดอยู่แล้ว
ได้อยู่ได้
ไอภาพชัดแต่ว่าโทรศัพท์ชัดบ่ นี่ไอ้ทะลุอุโมงค์เลยวะ ทะลุอุโมงค์อ่ะ
โหดเกิน
ทะลุอุโมงค์เลยทะลุอุโมงค์ออกมาบ้าน
เพชร
เราจะลงบ่พอวะ ลงนู่นแหละออก
เลยไปหน่อยเบิร์ดอันนี้ใกล้โพดอ่ะ
ต้องไปลงต้นไม้เลย
นี่เปิดแฟลชสเต็ปแรกลงเลยนะ ป๋าจะขอช็อตขึ้นได้ช็อตลงอีกช็อตนึง
โอเค อ่ะ
ไอ้เรื่องไปไกลนู่นเลย
เอาละครับติดใจสนามใหม่เดี๋ยวขึ้นลงอีกรอบนะครับ
รอใจภายวะ
ต้องตามหลอดไฟแล้ว
เฮ้ยเหมือนเหี่ยวนั่นแบต
อืม
ถ้าเราไทยยัง
โอเคครับ
โอเคนะครับผ่านไปได้ด้วยสวย อันนี้คือที่มาลองก็คือใช้ใบ Master ครับใบ Master 2 blade อันนี้จะเป็นใบ Master 2 blade แต่จริงๆแล้วใบของตัวนี้จะเป็น5 blade นะครับคลิปที่เราลงไปจะเป็นใบไม้2 blade อันนี้เป็น Master เดี๋ยวมี5ใบเดี๋ยวมาลองกันใหม่ครับ